สำหรับงานประเพณีของมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ มีขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเพื่อให้ประชาชนได้สักการะบูชาด้วยนะคะ โดยงานประเพณีลอยกระทงที่จังหวัด Khon Kaen มีขบวนแห่พระบรมสารีริกธาตุบูรณาการกับขบวนสัมมาบูชาน้ำสะท้อนถึงอัตลักษณ์อีสาน และก็ยังเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยในขบวนประกอบด้วยเกวียนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ เสลี่ยงอัญเชิญพระธาตุพนมองค์ดำ เสลี่ยงบายสีเครื่องบูชา เสลี่ยงสาวผู้ดีอีสาน ผู้ร่วมขบวนเป็นนักศึกษาบุคลากรของมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยเริ่มแห่ออกจากคณะนิติศาสตร์ไปยังบึงสีฐานที่อยู่ห่างออกไปประมาณ หนึ่งกิโลเมตรค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเปิดงานลอยกระทงสีฐานเฟสติวัลค่ะสำหรับกิจกรรมในช่วงเย็นได้มีการจัดประกวดโปงลางฟ้อนลำแคน contest มหกรรมลำเต้ยชิงรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นอกจากนี้ก็ยังมีมหรสพและการจำหน่ายสินค้าจากนักศึกษาคณะต่างๆ การแสดงจากศิลปินลูกทุ่งชื่อดัง กิจกรรมการลอยกระทง โดยทางผู้จัดงานก็ได้ขอความร่วมมือมายังผู้ที่จะมาลอยกระทง ควรใช้กระทงที่ประดิษฐ์จากวัสดุธรรมชาติ เพื่อเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะการจัดงานลอยกระทงที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นในปีนี้มีการจัดงาน สาม วัน คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บึงสีฐานมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ครับ